สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MinORu นะครับแล้วก็วันนี้เราอยู่กับเกม Cat Fantasy ต้องบอกเลยว่าผมลืมว่ากิจมันเข้าใหม่ลืมเปิดตัวละครนะครับวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาหาตัวละครกันนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบว่า turn-based เรียงการ์ดคนที่เล่นน่ะน่าจะรู้อยู่แล้วเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูดีกว่าแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตรีบมาเปิดกาชาก่อนเพราะว่ามันจะออกแล้วจัดไปหลายพันวันนี้เราต้องการตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่นะครับเพลิงพีโร่ไลท์พันธนานะครับก็คือตัวมิโนทาร่าเป็นตัวละครธาตุมืดแน่นอนนะครับมันก็จะมีตัวละครหลายธาตุผมเรียกไฟนะไฟน้ำลมนะครับก็จะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวนะครับแสงมืดแสงมืดนี่คือแบบได้หมดก็ตัวนี้เป็นตัวละครธาตุมืดตัวใหม่ก็จะเป็นสายโจมตีเดี่ยว skill ก็จะมีเนี่ยครับก็จะเป็นตีธรรมดาก็สร้าง damage เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค แล้วก็ได้รับ damage critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสาม turn นะอันนี้ดีมากสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งคนเป็น damage บทขยี้นะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์และสร้าง damage ใส่ศัตรูใกล้เคียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคือมันเหมือนจะเดี่ยวนะแต่มันไม่ได้เดี่ยวนะที่ผมบอกมันเป็น turn-based ใช่ป่ะแล้วมันก็จะ stack การ์ดนี่ก็จะเป็น skill สร้าง damage เดี่ยวใส่ศัตรูหนึ่งคนนะครับคล้ายๆกันทุกครั้งที่มีพลังงาน ultimate หนึ่งแต้มจะเพิ่ม damage พื้นฐานขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเรามี ultimate หลายแต้มเนี่ยก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกแล้วก็อันนี้ ulti หลักๆคือมันคือ critical damage อันนี้คือ passive ของตัวละครเพิ่มอัตรา critical ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มการต่อสู้เข้าสถานะเมื่อใช้การ์ด skill up ได้ให้มันเจ๋งขึ้นแล้วก็มีตัวอื่นอีกที่กำลังจะออกแล้วนะครับก็จะเป็นตัวนี้มีเอเลเนอร์ด้วยน่าใช้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัว debuff นะดู passive กันก่อนเมื่อตัวละครในทีมธาตุสีเขียวทั้งหมดนะครับจะเพิ่ม เอ ที เค ให้ทั้งทีมแต่นี้เราคงไม่ได้ใช้ทั้งทีมอยู่แล้วแต่ว่าเราเอาไปใช้ content อื่นๆได้นะครับแล้วก็เนี่ยมันจะ buff เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีกตามเปอร์เซ็นต์ที่เรา up เป็นตัวที่มี debuff ที่ดีแล้วก็ตัวนี้เจ้าหญิงตัวน้อยเป็นสาย เอ โอ อี ตีหมู่ปะก็ไม่มีอะไรมากนะขออนุญาตเอาตัวนี้ก่อนเลยเราลุยกันเลยดีกว่าเรามีเยอะแยะนี่ฮะ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ Let's go baby แล้วแมวโดดไปครับเราจะไม่ข้ามแอนิเมชันนะผู้ชมฟ้ามาเลยฟ้ากึบมาเลยไม่มีอะไรมากมายขอหน่อยดิวัยรุ่นภาพกีฬามันๆยังอีกเหรอ อือหือเราจะแลกได้แล้วนะคนดูมาต้องมาฮึบเฮ้ยมีทองไปปลายหรือเปล่าทองหลอกกันดิทองหลอกกันดิเนาะ <laughs> ไปกันต่อ เขาเรียกว่าหลอกเฮ้ยแล้วรอบนี้แหละใช่ละ ทองละคนดู ทองปลอมเนี่ย ยังนะ ยังไม่มานะครับเรากำลังตามล่าหาตัวที่ใช่ ลูกพี่ผมแลกลูกพี่มาจะหมดแล้วเนี่ยหนึ่งพันนะ ไป
我は深淵より大地を仰ぎ見し者。
จบง่ายๆเลยยังไม่พอนะคนดูเดี๋ยวผมขออนุญาตเราต้องการตัวละคร เอ โอ อี นะ อันนี้จะถูกหน่อยนะเพราะมันไม่ใช่แสงมืดนะครับจะถูกกว่านะ เฮ้ย ออกเลยเหรอ โอ้โหโลนี้น่ารักจัด
世界の果てで。
正しさを肝に銘じてください。
มันก็เป็นแค่สีม่วงอะเนอะ
あなたの一挙手一投足。
เอ๊เราต้องหาน้องให้ได้นะถ้าไม่ได้ก็แลกเอานะครับเหมือนเดิมครับมัน เราเปิดไปแลกต่อได้อยู่แล้วเฮ้ยแมวสีส้ม โอ้โหม่วงอันหนึ่ง แมวดำ มาละ มาละ หนึ่งทอง
すべ
俺を恐れろ。
ขอให้ใช่ขอให้โดน
私のような役立たずの負け犬でも、
และ
あなたのそばで居場所を見
เรียบร้อยถูกต้อง ถูกต้องไหมล่ะมาแล้วครับเจ้าหญิงตัวน้อยของเราโอเคผม skip ได้เลยนะตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียแต้มนะตัวเซกิเหมือนผมจะไม่ได้รีวิวนะเมื่อกี้ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับก็เอาไว้ป้องกันทีม
この険しくも孤独な旅路に。
buff damage ลดลง heal เพื่อนอะไรแบบเนี้ยยั่วยุและรับ damage แทนฝ่ายเรานะเอามาพวกป้องกันตัวละครหลักๆของเราไป สองสาม roll ออกเหมือนเมื่อกี้ เฮ้ยแมวดำ แล้วมาเลยดิ แล้วมาไวดิคนดู มาไวนะแมวดำนะดำหรือน้ำตาลวะคนดู <laughs>
口に乗るなよ。俺は
เรียบร้อย
的に助けてやるだけだ。わかった。
こんにちは。
ออกตามตู้
私の数の
ออกตาม rate ที่ถูกต้องมันมี เอส เอส อาร์ หลายตัวนะเห็นปะแต่ว่าอันนี้เราได้ตาม rate ที่เราอยากได้ตัวนี้ตัว debuff
と帰
ไปต้องแมวขาวนะเมื่อกี้แมวขาวแมวขาว เฮ้ย ไม่มีแมวนะม่วงล้วนนะครับ <laughs> ข้ามไปเลยถ้าม่วงล้วนแบบนี้ โอ้โหเป็นแมวส้มว่ะคุณผู้ชม ยังไม่ได้นะยังไม่ได้นะ สามโลโลนี้แหละโอ้โหม่วงล้วนอีกแล้วเอ้าเฮ้ย ไม่ใช่ม่วงล้วนว่ะเนี่ยแมวดำนะ รุนเลดรุนเลดรุนเลด
お待たせ。
แต่ก็เป็นตัวเป็นตัวธาตุน้ำนะถ้าผมเป็นตัวธาตุน้ำนะครับเป็นน้องเป็นสายเป็นตัวอึดทำ damage ได้นิดหน่อยสร้างโล่ตาม max เอช พี นะ จะหมดแล้ววะ แมวส้มอีกแล้วไปแลกเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ
考え
เอามาผู้ชมได้อีกสองทีได้อีกสองที
な
skip ไปเลยสักทีสุดท้ายแมว โอ้โหไม่ออกนะคนดูไม่ออกไม่ได้นะต้องเอานะผู้ชม ไม่พอว่ะโอเคไม่เป็นไรออกเถอะ
だけれど。
เพื่อน โอ้โหผมว่าอีกโลสองโลออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเติมแป๊บ อืมแล้วเราได้ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะคนดู
調査官。
โอเคมาอีกสองทีออกแน่แม่จ๋า แล้วมาแล้วดิ แล้วเขามาแล้วดิแชท ผมบอกแล้วไม่เกินนี้ต้องมา
俺がこの世界を恐れているようにな。
เย้มาแล้วครับ
調査官と議長のコンビ。
ตัว debuff ที่เราต้องการนะ
なんだか力強い響きね。
อีกทีไปมันจะครบอยู่แล้ว นี่ครับ <coughs> ข้ามเลย ข้ามเลย
と議長のコンビ。
มาแล้ว
なんだか力強い響きね。
นี่ เราอัพตัวนี้หน่อยนะครับ
よくやった。
เอาตัวละนิดละหน่อยพอที่เพิ่มดาวได้คือตัวนี้นะครับเมื่อกี้เราได้มาใบหนึ่งไง
敬われ。
นี่ครับ อัปเกรดเขาเรียกอัปเกรดอัพดงอัพดาวนะเออพัสส่ง
データイテレーション完了。
passive เพิ่มขึ้นหน่อยตัวอวยเราสิบเอ็ดไปเลย
よくやった。
เดี๋ยวทีนี้เราจะเล่นให้คุณผู้ชมดูผมผ่านมาด่านมาไกลนะยังไม่ได้อัพตัวละครเพิ่มนะครับเราจะเอามาให้ดู skill ตัวละครแล้วก็วิธีการเล่นนะครับมันก็จะเป็น turn-based แบบนี้นะครับเห็นไหมแล้วมันก็จะมีการ์ดพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นการ์ดประเภทเดียวกันเนี่ยมันจะรวมกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะปึ๊บแล้วกดใช้นี้ก่อนปึ่งเป็นของตัวนี้ นะครับแต่ละ skill เราก็เราก็ต้องจำรูปเอานะคุณผู้ชมว่าแบบ skill ไหนมันทำอะไรบ้างนี่นะทำ damage เห็นไหมพอรวมปุ๊บมันก็จะเป็นสองดาวปึ้งแล้วก็
痛みは脳を刺激する。
นะครับมันก็จะออก turn ไปให้อันเนี้ยตีหมู่เห็นไหมตัวละครที่เราได้มาใหม่เป็นตีหมู่แต่นี่เป็นเป้าเดี่ยวนะครับจะแรงมากกับเป้าเดี่ยวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัพมาดีๆเนี่ยมันตายอยู่แล้ว มอนตายหมดอยู่แล้วอันนี้คือเรายังไม่ได้อัพนะทำให้คุณผู้ชมดูว่าเฮ้ยเออเวลาเล่นเป็นแบบนี้อ่ะอันนี้เป็นตัว heal นะเมื่อกี้ผมกด heal ให้ โอเคไปครับ
焦らないでください。
นี่จริงๆคือถ้าเราใส่ของอัพเวลถูกต้องอ่ะคือมันมอนมันตายอยู่แล้วคนดู
今よ。行って、ママ。
อันนี้เป็นตัวละคร แอล อี นะ <laughs> เอาพุงชนหรอ นี่ครับ นี่แล้วก็ฮิวสร้างโล่ เราตีลูกน้องมันก่อนดีกว่า แล้วก็ โอเค
まだまだ。
ชิลอ่ะฮิวหน่อยฮิวเสร็จโจมตี ตี ตี
私に任せてください。ここにいますよ。あなたにはこれが必要でしょう。
อิ่มหนำ <laughs> นี่ครับ แล้วก็เป็น damage เดี่ยว แรงมากนะ skill เดี่ยวของมิโนมิโนทาร่า
我を打ち負かすだ。
นี่อ่ะ แล้วโดนกูละ
羊たちよ、深淵へ落ちろ。
โอ้โห เท่จัด นี่ครับ ซาตานออกมาทุบ อืม มันก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงตัวหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นธาตุมืดด้วยไง คุณผู้ชม ถ้าใครไม่มีแล้วมีกำลังสุ่มก็สุ่มได้เลยนะครับ ฮิวอีกแล้ว auto แม่งเลย นี่ครับ โอ้โห ช่ำเลย เป็นไง โอ้โห ไง บอทมันช่ำกว่าเราเยอะ นี่ครับ เห็นปะมันก็จะเป็น turn-based แล้วก็เลือกกงเลือกการ์ดนะ น่าจะตายละ โอเคครับ เรียบร้อย จริงๆ ตอนที่ผมเล่นอยู่เนี่ย มันมีกิจกรรมด้วยนะ ซึ่งเราพาเข้ามาดูกิจกรรมใหม่กันนะครับ อีกหนึ่งอาทิตย์ตอนคลิปลงน่าจะเหลือ สี่ห้า วัน กิจกรรมห้องฝันดินแดนเหมียวก็เข้าไปนะครับ มันก็จะมีหลายแบบนะครับ แล้วก็มีสามโหมดนะครับ มีสำรวจอิสระ กระจกต้องสาปผจญแดนความฝัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าผจญแดนความฝันก่อน เพราะว่ามันเป็นโหมดเนื้อเรื่องหลัก โลกใบจิ๋วโหมดนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องหลักของกิจกรรมเลยนะครับและโหมดนี้จะเป็นแบบพวกปลดล็อกตามลำดับ เนื่องด้วยตัวละครผมยังปั้นไม่สุดนะครับ ของยังไม่ได้ใส่นะครับ มันก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า ซี พี ที่เขาแนะนำเนี่ยคือ ห้าหมื่น ผมยังมีแค่ สามหมื่น เอง ของเขิงยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวจะไปปั้นตัวก่อน ก็จะเหมือนแบบต้องผ่านไปทีละด่านเห็นปะเพื่อปลดล็อก แต่ว่าอันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องหลักนะคุณผู้ชมต้องเล่นอันนี้ก่อน แล้วก็ถ้าผ่านแล้วก็จะได้เหรียญจากกิจกรรมนี้ ต่อไปนะเป็นกระจกต้องสาปนะครับ น่าจะเป็นการตีบอส แล้วก็มีรางวงรางวัลด้วยนะครับในการ damage นะครับ ก็เนี่ยครับของ drop ก็จะเป็นเศษ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดูแล้วกันนะ ให้ดูบอสเฉยๆ ให้ดูหน้าดูตาซะหน่อย
我を敵に回す。
นี่แม่บอสหน้าตาคุ้นๆ น่าจะทำแข่งกันทำ damage มั้งเนี่ย โหมดนี้น่าจะแข่งกันทำ damage นะครับ รางวัลโดยรวมนู่นนี่นั่นนะ เราก็เอาแบบแค่แบบพอได้เข้าร่วมก็โอเคละ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นสำรวจอิสระ คือโหมดนี้จะเป็นโหมดผู้เล่นต้องบอกว่า free running อ่ะน้อง เดี๋ยวผมเข้าไปให้ดู นี่เป็นไง สไลด์ เก็บคงเก็บของ กระโดดหน่อย เฮ้ย โอ้โห โดนเลย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เก็บไม่โดน ถึงเส้นชัย แล้วเราก็จะได้ของจากกิจกรรมนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ เออวิ่ง free running ต่างๆนี่แหละนะครับ แล้วเราก็พัฒนาไปเรื่อยเพื่อเก็บชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ปลดล็อกนะ จะได้เก็บคะแนนเพื่อเอาอันดับนะ อันนี้ก็มีบอร์ดเหมือนกัน เฮ้ยโอ้โหโดนพึ่งตก มุงแงพึ่งตีโอ้ยพึ่ง ต่อยนอนได้ไง เฮ้ยโอ้โห โดดยังไงวะนะ โอ้เราไม่เอาเลยอะโหมดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเคครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมที่สามนะครับใครที่สนใจนะครับอย่าลืมนะแต่อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องไปเข้าไปทำของทำตัวละครให้เรียบร้อยก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ยังไม่ทำเลยแต่ว่ารีบรีวิวมาให้คุณผู้ชมดูนะครับแล้วก็อันนี้คือสำหรับผมนี่คือน่าจะเก่งที่สุดละมันน่าจะเป็นแบบตัวที่แรงมากๆนะครับในในเวลาอันสั้นนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ damage แรงสุดๆนะครับสำหรับมิโนทาร่านะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆแรงจัดใครสนใจก็ดาวน์โหลดเกมได้นะครับ Cat Fantasy ลิงก์อยู่ที่ใต้ description นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเป็นเกมที่สนุกเราจัดเรียง turn-based แล้วก็เป็นกงเป็นการ์ดผสมกันถือว่ายอดเยี่ยมหลักๆก็คือมาเปิดกาชาตัวนี้แหละคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Cat Fantasy ไปต่อดีกว่า